จะแอร์เก่าหรือแอร์ใหม่แค่ไหน มาทำให้แอร์ฉลาดขึ้นและประหยัดไฟกันเถอะ เราซื้อแอร์มาเพื่อความสบายใช่ไหมคะ เราต้องการให้แอร์ทำให้เราสบายพอดีเป็นเส้นตรงแบบนี้ ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าถ้าเป็นห้องนอน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นถ้าเป็นสำนักงานใช่ไหมคะ แต่เราพบว่าสิ่งที่ได้จากแอร์กลับเป็นเส้นนี้แทน เส้นที่ต่ำแปลว่าเราจะหนาว ทุกครั้งที่เราหนาวคือแอร์กินไฟมากเกินไป ซึ่งความหนาวนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ แอร์ในตลาดปัจจุบันทุกรุ่นทุกแบบไม่สามารถรักษาความสบายคงที่แบบที่ต้องการ และนี่คืออุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เพื่อความสบายคงที่และประหยัดไฟ 20-40% โดยการติดตั้ง EQcon กับแอร์เดิมทุกรุ่นทุกแบบใช้เวลาเพียง 15-30 นาทีเท่านั้นค่ะ EQcon จะเปลี่ยนการทำงานของแอร์เดิมเป็นแบบใหม่ ได้ความสบายคงที่ และประหยัดไฟอย่างแน่นอน